อนาคตตอนนี้นุ่มโจหลับตาลงแล้ว เห็นบ้านหลังงามๆแล้ว เห็นรถคันใหม่แล้ว ดูจะเป็นพ่อเหมือนพ่อพูดไหม ไม่รู้แหละว่ามาจากไหน นั่นแหละ
สวัสดีครับ สวัสดี FC
หรือจัง
สาวน้อยเพชรแพงสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดี FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาครับ วันนี้เรามาพูดถึง เมื่อวานคลิปเมื่อวานที่บอสโจเพิ่นไปรีวิว บ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮานะครับกับสีเบเยอร์แต่ว่า คลิปนั้นมันมาแห้งพี่น้องมันมาแห้งคลิปมาแห้งเลย ที่12มันมาแห้ง นั่นคือเนื้อหลังๆแล้วต้นเรื่องพูดถึงว่าบอสโจนี่ แกเป็นคนทำนายได้แม่นพี่น้อง ทำนายว่าอย่างว่าที มื้อนั้นแกไป คลิปก่อนที่สาวน้อยแพงที่ บ้านอีหลาท่านดังตอนเพลงหอบฝันมาลังหานติดหนึ่งมาแรกใหม่ๆพี่น้อง บอสโจเพิ่นก็ไปเฮ็ดคลิปอยู่ บ้านอีหลาของเองเฮา ตอนนั้นอีหลายังนอนหลังคอกควายแล้วก็มีบ้านหลังเก่าอยู่ปัจจุบันนี่พี่น้อง หลังใหญ่ทันได้สร้าง เพิ่นบอกว่าแนวนี้ ในท้ายคลิปเพิ่นจะบอกว่า พอหลับตาลงแล้วเห็นบ้านหลังงามๆรถคันงามๆรถคันใหม่ๆงามๆพี่น้อง บอสโจทำนายแม่นครับพี่น้อง ตั้งแต่บอสโจเพิ่นเว้ามื้อนั้น จนมาฮอดมื้อนี้แล้วก็เพิ่นได้มารีวิวบ้านหลังใหม่ของอีหลากับสีเบเยอร์ ผมว่าบอสโจนี่เป็นหมอดูที่อึ้ง ที่ตรงแฮงพี่น้องตรงทั้งรถ บ้านหลังงามก็ได้แล้วรถตู้คันงามก็มีแล้วพี่น้อง อันนี้น่าทึ่งกับบอสเพิ่นเด้เพิ่นทำนายได้แม่น เดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งตอนที่เพิ่น บอกกับอีหลาอุ๋งอิ๋งพี่น้อง
อนาคตตอนนี้นุ่มโจหลับตาลงแล้ว
ครับ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
เห็นบ้านหลังงามๆแล้ว เห็นรถคันใหม่แล้ว
หลังจาก นั่นล่ะคลิปนี้เพิ่น
ดูจะเป็นพ่อเหมือนพ่อพูดไหม
ว่า
ไม่รู้แหละว่ามาจากไหน นั่นแหละ
ที่เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นบอกว่าเห็นหลังงามๆพอหลับตาลงเห็นบ้านหลังงามๆแล้วก็
หรือจังนุ่มโจนะครับ
รถคันงามๆเพิ่นว่า แล้วพี่น้องเบิ่งฟังแล้วเป็นไงครับ พี่น้องฟังแล้ว คือว่าหมอบอสโจนี่โหราศาสตร์ เป๊ะๆหมอดูที่แม่นที่สุด ก็เรื่องอีหลา ทำนายอีหลาได้แม่นแฮงครับบอสโจ แล้วก็มาฮอด ที่เพิ่นมารีวิวตั้งแต่นั้นมื้อนี้มาตั้งแต่เพิ่นเว้ามื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้มื้อที่เพิ่นไปถ่ายรีวิวบ้านอีหลานี่นะครับ ก็ความจริงก็เกิดพี่น้องความจริงที่เพิ่นว่าหลับตาลงนี่เพิ่นมีจิตญาณที่เห็นได้เห็นเลยว่าไอ้อุ๋งอิ๋งเนี่ย สามารถทำนายของดวงอุ๋งอิ๋งได้แม่นคักบอสโจ พี่น้องเห็นว่าจังไดเห็นคือ บ้านนอกบ่ว่าบ้านนอกนี่ว่าบอสโจเพิ่นทำนายแม่น ตั้งแต่มื้อแรกที่เพิ่นมาถึงปีกว่าๆปีที่สักปีกว่าๆพี่น้อง อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาก็ได้บ้านได้รถใหม่แม่นบ่พี่น้องแม่นบ่ผู้ใดว่าบ่แม่นคอมเมนต์มาเลย เพิ่นมีจิตญาณพิเศษเด้บอสโจหลับตาลง พอหลับตาลงเห็นรถบ้านหลังงามๆรถคันใหม่ๆทั้งๆที่น้องก็เพิ่งติดหนึ่งมาแรง แล้วก็บ่ทันได้ หลังจากนั้นมานี่น้องดังเปรี้ยงป้าง จนเท่าซุมื้อนี่แหละครับคือผมว่า บอสโจนี่เพิ่น ทำนายได้แม่น แม่นมันตาเห็นพี่น้องไผสิว่า จะได้อีหลีคือเราว่าพี่น้องแต่ว่าเราทำได้แม่น ก็คลิปนี้ผมก็เอาความถึงของบอสโจที่เพิ่นทำนายอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ ทำนายโหราศาสตร์ทำนาย หลับตาลงว่าได้บ้านหลังใหม่รถหลังงามๆแค่นั้นครับ ก็ พี่น้องว่าแม่นบ่บ่แม่นคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยพี่น้องครับว่าเป็นจังไดคิดคือผมบ่ว่าบอสโจนี่เพิ่น ทำนายแม่นอีหลี คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาเอา ความเคลื่อนไหวของ FC ความเคลื่อนไหวของสาวน้อยแพงบอสโจและอีหลาว่าฟังมือเพิ่นไปรีวิวสีเบเยอร์ คลิปนี้ที่ออกอากาศน้องอุ๋งอิ๋งกับไปออกรายการ ที่10 เดย์เฮาก็ รอให้โอกาสน้องรอส้มรอเป็นกำลังใจให้น้องนะครับเด้อพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากช่องบ้านนอกออนชอนไว้ นำแน่ครับกดไลค์กดติดตาม กดซับกระดิ่งไว้เฮาจะมีความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งของวงสาวน้อยต่างๆมาอัปเดตมาเล่าให้สู่ พี่น้องฟังครับเพราะว่า แอดก็บ่ได้ออกไปถ่ายหน้างานเนาะแอดก็มานั่งเอาเรื่องที่ดีๆ เรื่องที่น่าประทับใจมาเล่าพี่น้องฟังสู่พี่น้องฟังอีกครับว่าเรื่องไหนเป็นประเด็นเรื่องไหนบ่เป็นประเด็นก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านนอกออนชอนด้วยนะครับสวัสดีครับ